โรงเรียนบางเสด็จวิทยาคม โรงเรียนวิถีพุทธพระราชทาน ก่อตั้งขึ้นโดยพระครูขันติยาภิวัฒน์ หรือหลวงพ่อฉบับ เจ้าอาวาสวัดสระแก้ว ขอพระราชทานโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำตำบลบางเสด็จ เพื่อให้เด็กกำพร้าและเด็กยากจน ในการเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ในปีพุทธศักราช 2519 โดยมีคุณหญิงจรัสรัตน์ บำรุงพงศ์ ถวายโฉนดที่ดินจำนวน 31 ไร่ เพื่อพระราชทานให้ไว้เป็นสถานที่ก่อสร้างโรงเรียน และในปีพุทธศักราช 2500 โรงเรียนบางเสด็จวิทยาคม เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นเป็นครั้งแรก ในวันที่ 2 มิถุนายน พุทธศักราช 2520 โดยมีนักเรียนจำนวน 87 คน และในปีพุทธศักราช 2540 ได้เปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนบางเสด็จวิทยาคม ตั้งอยู่ที่ 59 หมู่ 2 ตำบลบางเสด็จ อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา สิงห์บุรีอ่างทอง เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ภายใต้การบริหารงานโดย ผู้อำนวยการวีรพัฒน์ รุ่งโรจน์นภาดล ท่านรองผู้อำนวยการไพรินทร์ อิงคนินันท์ กลุ่มงานบริหารทั่วไป ครูรัชรินทร์ พุ่มพวง หัวหน้ากลุ่มงานกิจการนักเรียน ครูธนาพร ไร้ประเสริฐ หัวหน้ากลุ่มงานวิชาการ และครูวีรชัย อุไรรางกูล หัวหน้ากลุ่มงานงบประมาณและบุคลากร โดยมีครูผู้สอนครบทุกรายวิชา เรามุ่งมั่นพัฒนาศักยภาพผู้เรียน ในด้านการจัดการเรียนการสอน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ครูมีการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย เหมาะสม และมีประสิทธิภาพ ครูทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง มีสื่อประกอบการเรียนการสอน เน้นให้ผู้เรียนสามารถลงมือปฏิบัติได้จริง นักเรียนมีความสามารถและทักษะภาษาอังกฤษในการสื่อสารในชีวิตประจำวัน และยังมีความหลากหลายในด้านภาษาประจำถิ่น เช่น ภาษาม้ง ภาษากะเหรี่ยง และภาษาเย้า การเสริมสร้างทักษะชีวิตสำหรับผู้เรียนในระบบการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นแนวปฏิบัติในการพัฒนาให้เกิดความตระหนักรู้ เห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น การคิดวิเคราะห์ กระบวนการตัดสินใจ และแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ การจัดการกับอารมณ์ ความเครียด และการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น ซึ่งเป็นองค์ประกอบของทักษะชีวิตที่จะช่วยให้เด็กและเยาวชนมีพื้นฐานด้านอุปนิสัยที่ดี สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ดีและมีความสุข ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนบางเสด็จวิทยาคม เปิดสอน2แผนการเรียน ประกอบด้วย แผนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรู้ทางด้านวิชาการและวิชาชีพให้เหมาะสมกับวัย ความต้องการความสนใจ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจและรู้จักเลือกอาชีพที่เป็นประโยชน์แก่ตนเองและสังคม และในปีการศึกษาพุทธศักราช 2567 โรงเรียนบางเสด็จวิทยา เมื่อนักเรียนจบการศึกษาสามารถประกอบอาชีพในตำแหน่งที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ อาทิเช่น เจ้าหน้าที่คอมพิวเตอร์ เจ้าหน้าที่ธุรการ เจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการลูกค้า เจ้าหน้าที่บัญชี ช่างซ่อมคอมพิวเตอร์ ช่างติดตั้งระบบเครือข่าย นักออกแบบเว็บไซต์ นักเขียนโปรแกรม และยังสามารถเป็นผู้ประกอบการหรือฟรีแลนซ์ในด้านคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศได้ ด้านสิทธิประโยชน์ที่นักเรียนโรงเรียนบางเสด็จวิทยาคมทุกคนจะได้รับโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ได้แก่ บริการรถรับส่งนักเรียน มีบริการหอพักนอน มีบริการอาหารให้นักเรียนประจำครบทั้ง 3 มื้อ นอกจากนี้แล้ว นักเรียนโรงเรียนบางเสด็จวิทยาคมยังไม่เสียค่าใช้จ่ายในด้าน นักเรียนโรงเรียนบางเสด็จวิทยาคมจะได้รับโอกาสและทุนการศึกษาจากหลากหลายหน่วยงาน นักเรียนโรงเรียนบางเสด็จวิทยาคม ในการแข่ง สมัครวันนี้ นักเรียนจะได้